ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้อยู่ กับช่อง Supanut Kitti นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม All Star เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาผ่าน challenge หนึ่งนะคะ ซึ่งมีคนมาช่วยแล้วก็ ผมไปฟาร์มมาจนได้ดาบพิฆาตตัวใน challenge ที่ไม่ถูกตันมาสองตัวค่ะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจ ตัวนี้ชัวร์ค่ะ เอามาแล้วก็ไปฟาร์ม orb มาไปลงไปเก็บเพชรแล้วก็เอามาซื้อ orb ครับ ตอนนี้กำลังรอตังค์นะคะ รอตังค์ อย่างเดียวเลยครับ ผมจะขอวางบูมาเป็นที่ใหม่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้วางใน เซนิสึ ผมจะวางเซนิสึตรงนี้นะคะ แล้วขายกระดังมาอัพโบมานะคะ ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดนะคะ จะให้ดูแบบสดๆเลย แต่ตรงบอลแต่ว่าเวลาอาจจะเกินสิบห้านาทีแล้วก็ ลงคลิปไม่ได้นะคะ เอ๊ะหรือจะได้หรืออาจจะได้ต้องดูเอานะคะ นี้เหรอคะมุซันจัดการครั้งเดียวได้ไหม ชิบ เกือบ เกือบนะคะ ขายทิ้งดีกว่า เกินตังอืม อัพขั้นแรกขั้นที่สองก่อนนะครับ ผมอยากอัพ เดี๋ยวผมอาจจะอัพ เร็วๆนี้นะคะอีกครั้งหนึ่ง โอ้สวยแล้วไม่น่ามาวางข้างหน้าเลย อ่า อ้าวมีน นี่ไปแล้วอ้าวไม่มีน เอลอีกนะคะ ซื้อ อัพให้เต็มไปเลยนะคะมันจะได้ damage แรงๆ นี่ฮะอัพให้เต็มไปเลย จะได้เกือบวันช็อต ปูมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมอาจจะวางตัวอะไรดีนะ เอ่องั้นผมขอวางวูซันนะคะ วูซัน อัพแพงแต่ว่าแรงนะครับ ตาย สวยครับติดเลือดหมดตายกัน อืมติดเลือดตาย เด็ด ตายกันหมดด้วย น้ำแข็งวูซัน โอ้ my god ซึ่ง challenge หนึ่งก็ต้องใช้เงินเยอะมากนะครับแนะนำให้ตีมากๆก่อนครับค่อยมาลง เนียนไม่ผ่านครับ ว่าต้องใช้เงินเยอะมากครับ นี้ขอปรับเป็น first นะครับ รีบ รีบ ขอปรับเป็นตรงนะครับมันจะได้ตีดีคุ้มๆนะ ชึบชึบ โอเค จากนั้นผมก็คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อยนะคะเพราะว่า ผมชอบเงียบ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะยัง อืม อยากเห็นเอฟเฟกต์นะคะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด เปิดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเลยครับ มัน เตะตา บอสมาแล้วนะคะ ซึ่งใช่บอสจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ต้องปิดเอฟเฟกต์แล้วครับ ไม่ไหวดูเหล็กหลุด ไม่ปรับนะครับ ตอนนี้ต้องตีหมดไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะคะ ไม่งั้นไม่รอด อืม อุ้ย เขากระคาชิมาเลยเหรอเพื่อน วันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะคะ อ๋อบอสเป็นตัวนี้นะคะ หยุดเวลา หยุดเวลา เอาไป วางจีนอสแทน ยิงรัวๆเลยจีนอส โอ้เลือดสามล้าน หมด จะหมดหวัง หยุดเวลา อืม มันอาจจะเบื่อๆนะครับ ตอนนี้มันไม่เห็นเอฟเฟกต์ หยุดเวลา โอ้โห ดูไว้นี่ หลุดงูสัตว์ไปแล้วก็ขายทิ้งนะคะ งั้นก็จะเอามาวางตัวใหม่ ชื่อๆวางดีนะ จะได้ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีสตอรี่ขึ้นมาแล้วผมจะได้ออฟไฟนะครับ อือหือเอฟเฟกต์เต็มเลยนะคะ ระวังเซนิสุด้วยนะคะ เพราะมันถูก บวกกับมัน เอส พี เอ เร็วถึงแม้มันจะ damage น้อยนะคะ มันถูกที่สุดในทีมของผมแล้วค่ะ จะช่วยเพื่อนบัฟนะคะ เป็นการตีครั้งสุดท้าย Yes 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 ผมได้แล้วนะคะไอ yes yes ได้ออฟไฟมาแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายทุกคน